พี่น้องเอ้ย มาทำงานขากลับบาดนี่ฝนตก โอ้ย ตกแค่อุบาทว์โพโล สิได้จอดอยู่บ่นี่แหม มองบ่เห็น เหลียวบ่เห็นเลยเด้นี่ทางนี่
ชิดซ้ายหน่อย ชิดซ้ายหน่อย
หาหม่องจอดก่อนเด้อ ออกจาก
ไปต่อไม่ได้แล้ว
ไปต่อบ่ได้พี่น้อง ไปต่อบ่ได้ คลอง 15 ออกมาจากคลอง 15 ปทุม
ชิดซ้ายหน่อย ชิดซ้ายหน่อย เพราะเราขับค่อย
มาแล้ว มาแล้ว มืดฟ้ามัวดินมา ค่อยๆ คลานไปคือเต่านี่เฮา สายตาแฮงบ่ดีอยู่พี่น้องเอ้ย
ชิดซ้ายหน่อย จะไปทำอะไรทางขวา
ข้าวเที่ยงบ่ได้กินอยู่ ข้าวเที่ยงนี่ก็ได้ กินบ้านพุ้นละ <laughs> แล้ว คลองนี่ น้ำเต็มเลยนะ คลองนี่ก็ได้ รอมันเซาจักหน่อยกัน เดี๋ยวนี้หนักอยู่ เริ่มสิแจ้งออกมาจักหน่อย สิไปต่อได้ คนมาทำการทำงานนี่ก็ลำบากหลายอีหลี วัดนี่แหละ โอ้ มีตลาดนัด